안녕하세요 우리는 SEONSU NAMJA입니다 ก็กลับมาพบกับช่วง SEONSULOG กันอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมจะพาไปทัวร์คาเฟ่วันเกิดของ MARK TUAN นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศสวยๆจากในงานมาให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะครับ ไป let's go.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Stay with you นะครับ หน้าร้านเนี่ยมีทั้ง standee แล้วก็มีชื่องานเล็กๆด้วยนะครับ เข้ามาในร้านเนี่ยก็จะมีรูปใส่กรอบพรีเมียมสวยๆ งามๆนะครับ The Other Side MARK TUAN ใช่ครับ นี่เป็นคาเฟ่วันเกิดของ MARK TUAN นะครับ จาก ก็อต เซเว่น นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปตอนโปรโมท ก็อต เซเว่น เลยมาในสโลแกน นี่ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ พร้อมกับชื่อ MARK TUAN นะครับ เราเนี่ยสามารถติดตามผลงานของพี่ MARK TUAN เนี่ยได้ทาง YouTube Official ของเขานะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง ไอ จี ก็ได้ หรือว่าจะเป็นผลงานคู่กับ member ก็อต เซเว่น เนี่ยก็มีมาเรื่อยๆเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นมุมขวามือเมื่อเดินเข้ามาในร้านนะครับ Truth of MARK TUAN เป็นชื่อของงานงานนี้ เราสามารถถ่ายรูปหน้ากระจกเล่นกันได้ บริเวณเคาน์เตอร์มีของ Official มากมายเลยครับ พร้อมลายเซ็นเต็มไปหมด มูลค่าเนี่ยน่าจะมี ห้า หลักขึ้นไปเลย นี่ครับบริเวณเคาน์เตอร์ Welcome Agase to เอส ที ดับเบิลยู วาย นะครับ มี standee เล็กๆของพี่ MARK TUAN อยู่ด้วยนะครับ มุมถัดมาจะเป็นมุมซ้ายมือนะ หรือเป็นมุมตรงข้ามกับเคาน์เตอร์นะครับ มีชื่อของงานแล้วก็มีรูปมากมายจริงๆ ถัดมาเนี่ยผมจะพาไปเดินบริเวณหลังร้านนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพรวมมาก่อน ถึงแม้จะเป็นมุมที่อากาศร้อนนิดนึงเนี่ย แต่เป็นมุมที่ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูทีละรูปนะ ก็จะเป็นรูปเนี่ยที่ปล่อยออกมานะครับ ของ MARK TUAN เนี่ยเป็นรูปทาง Official ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบโฟกัส close up นะครับ เขาเนี่ยใช้รูปขนาดใหญ่เนี่ยมาแปะนะครับ ถัดกับมุมธรรมชาติเนี่ยคือดีมากๆ นี่ก็เป็นปกนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับ กับพี่ MARK TUAN นะครับ หรือจะเป็นลุคแบบ cute ๆนิดนึงนะครับ ถัดมาก็จะเป็น standee ของพี่ MARK TUAN นะครับ มาในลุคแบบ street นะครับ สบายๆ กับทรงผมที่เรียกว่าหล่อมากๆ นิตยสารบาซ่าเนี่ยก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นสไตล์แบบ side profile แต่ close up นะกับนิตยสารบาซ่าเช่นเคย หลังร้านเนี่ยเขาก็นิยมใช้รูปขนาดใหญ่นะครับ นิตยสารสุดสัปดาห์กับบาซ่านะครับ ที่พี่มาร์คเนี่ยได้ขึ้นปกนะ เรียกว่าเป็น costume ที่ดีและก็หล่อมากๆจริงๆนะครับ นี่นะครับก็จะมีหลายๆลุคเลย ไม่ว่าจะเป็นลุคใส่สูทหรือว่าจะเป็นลุคแบบสบายๆนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ เหมือนเป็นผ้าไวนิลนะ Happy Birthday MARK TUAN นะครับ ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นบริเวณชั้นสองแล้วนะครับ มีโต๊ะญี่ปุ่นเนี่ยให้อากาเซ่เนี่ยสามารถเข้ามาสิงในเฟ่แล้วก็นั่งคุยกันได้สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรูปนะครับ เอ็ม ที แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้จะมีเป็นผ้านะครับ MARK TUAN นะครับ ศูนย์เก้าศูนย์สี่ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ลงมานะครับ เมื่อกี้เนี่ยมีแค่บาซ่ากับสุดสัปดาห์ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นนิตยสารเรียกว่าเยอะมากๆจริงๆที่ มาร์คหรือว่า member GOT เซเว่น เนี่ยได้ขึ้นปกของนิตยสารนั้นนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่ดีนะครับ มีบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มุมนี้เนี่ยจะเป็นมุม crossword นะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นมุมที่ถ่ายยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าใครอยากทราบอะไรเนี่ยสามารถกด pause แล้วก็ดูได้นะครับ ถัดมาเนี่ยตรงนี้เขาจะใช้รูปขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเป็นของ จี คิว นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นรูปเนี่ยที่MARK TUAN เนี่ยได้ไปถ่ายเป็น photobook หรือว่าจะเป็นนิตยสารนะครับ จะมีความเท่อยู่ในตัวนะ แล้วก็มีคอนเซปต์ที่ถือว่าแปลกใหม่ แล้วก็เป็นการโฆษณาเสื้อผ้าไปในตัวด้วย เพราะว่าพี่มาร์คเนี่ยใส่อะไรก็ดูดีแล้วก็หล่อไปหมดจริงๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลายๆลุคเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เรียกว่า MARK TUAN เนี่ยก็เพิ่งมี fan meeting ที่ประเทศไทยไปนะครับ มีแขกรับเชิญเป็นน้องแบมด้วย ก็เราเนี่ยก็จะได้พบกับกิจกรรมกับ member GOT เซเว่น เนี่ยตลอดปีนี้เลยนะครับ อากาเซ่ก็เตรียมตังมาให้ดีๆนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นมุมที่เรียกว่า fan art บ้างนะครับ ผมเนี่ยไปส่องในแท็กมาก็คือเขาเนี่ยต้องการนำเสนอมาในแนว fan art ถือว่าเยอะมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็เท่มากๆด้วย นี่ก็จะเป็น costume แต่ละ costume ของมาร์คนะครับ วันที่ สี่ เดือนกันยายน หนึ่งเก้าเก้าสาม คือวันเกิดของมาร์คนั่นเองครับ ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทัวร์คาเฟ่วันเกิดของ MARK TUAN ก็ถ้าทุกคนมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันไปผมอยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้우리는 선수 남자입니다 안녕.